ขอจเจริญพรญาติโยมทั้งหลายื้นนี้สามเณรก็จะมาว่าธรรมะให้ฟังเกี่ยวกับขันติคือความอดทนกันขันติเป็นเครื่องประดับของนักปราชญ์คันติเป็นตะบะของผู้พาเพียรขันติเป็นกำลามของนักพจน์คันตินำประโยชน์สุขมาให้ ความอดทนก็คืออาการที่บอ่อวั่นไหวทางกายทางใจในเมื่อประสบกับเรื่องหุนแหงที่เกิดขึ้นถ้าจะแบ่งความอดทนออกเป็นขอ้ขอข้อก็จะพอแบ่งได้อยู่4ประเภทคือ1อดทนต่อความเปลี่ยนไปของธรรมชาติคือหนาวห้อนเป็นตน้นอดทนต่อความเมื่อย ยากในการประกอบกิจการงานต่างๆหนึ่งอดทนต่อทุกขเวทานามีความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นต้นหนึ่งและอดทนต่อความเจ็บใจที่เกิดจากคำใส่ใหายไปษีเป็นต้นหนึ่งส่วนเหตุผลที่บุคคลต้องอดทนนั้นก็มีอยู่ประมาณสองประกาศด้วยกันคือ1อดทนเพื่อให้ผนจากสภาพที่ซั่ว 2. อ,อดทนเพื่อให้ได้มาซึ่งสภาพที่ดีความอดทนทุกประเภทนั้นถ้าเบิ่งในแง่ธรรมะแล้วเราจะเห็นว่าก็เป็นเครื่องประดับของนักป้าคือผู้หู้ทั้งหลายถ้ามีความอดทนกับกันด้วยว่าจะเหดให้เกิดความน่าเคารพนับถือหลายขึ้น ในแง่ความเพียรคือความอดทนนี้เป็นคุณธรรมที่เหตให้บุคคลพบกับความสำเร็จที่ตั้งใจไว้เพราะผู้อดทนย่อมจะบท้อแท้กับความยากลำบากใดๆที่เข้ามาสำหรับนักพจน์คือผู้บวชก็ต้องบำเพ็ญพอวัดปฏิบัติเพื่อให้คัดเก่ากิเลสคืออุปนิสัยใจคอของตน ให้ปานีชขึ้นสนั้นคือความอดทนกับนักพจน้งองคู่กันในการปฏิบัติธรรมถือว่าเป็นกำลังที่สำคัญของผู้ปฏิบัติทั้งหลายส่วนที่ท่านบอกว่าความอดทนนาประโยชน์ญญสุขมาให้กนิยมเห็นได้สัดเจนเพราะว่าความมีลักษณะคล้ายคือกับสัต สูในตอนต้นแต่เป็นมิตรในตอนทั้งหลังเสมอคือเมื่อตอนต้นเขาผัวบซบสิ่งที่ทอแท้เข้ามามันก็จะเป็นเปรียบเหมือนกับสตูในตอนต้นแต่ถ้าเขาพลาดนั้นจุดนั้นไปได้มันก็จะเป็นมิตรในตอนหลังก็คือจะประสบผลสําเร็จในตอนหลังถ้าเใามีความอดทนผู้อดทนในตอนต้นจะพบกับความสุข ในตอนลายอย่างแน่นอนฉะนั้นว่าผู้หวังความจเจริญพึ่งยึดมั่นในขันติธรรมในที่ทุกซี่สุขถานทุกทัวนาแล้วจะพบกับความสำเร็จได้โดยง่ายความบริสุทธิ์ก็ดีผู้จะประเสริฐแล้วก็ดีขันติและโสจะก็ดีจะเป็นผู้สนิทก็ดีย่อมบ่มีเพราะการชำระล้างด้วยน้ำ คุณธรรมที่สําคัญซึ่งเป็นจุดหมายของการปฏิบัติตามในคาถานี้วาคือความบริสุทธิ์ความเป็นผู้ประเสริฐความอดทนความสงบสงเงียบและความเป็นผู้เย็ยนสนิทคุณธรรมเล่านี้เป็นสิ่งที่อาจบํมเพ็ญให้เต็มและบริบูรณ์ได้ด้วยรักธรรมทางพพุทธศาสนา เส้นความบริสุทธิ์ซึ่งเ็ดให้เกิดขึ้นได้โดยศีลสมาธิและปัญญาความอดทนเกิดขึ้นได้ด้วยการปาลดให้ตนพ้นจากสภาพที่ซั่วและเข้าถึงสภาพที่ดีกว่าส่วนความสง,งบสงเงียบจะเกิดขึ้นได้ก็ด้วยความเป็นภูมิคงที่เมื่อวันลไหวต้ววิสภาวะ อารมณ์และสำหรับความเปลี่ยนผู้เย็นสนิทนั้นจะเกิดมีได้ก็ด้วยคุณธรรมแห่งความเปลี่ยนพระอรหันต์พระอรหันต์ผลผลคือคุณคุณธรรมที่ก้าวมาทั้งหมดนี้บุคคลจะเข้าถึงก็ล้วนแต่ต้องฝึกหัดปฏิบัติตนตามรักธรรมทั้งหมดเพื่อจะให้เข้าถึงนี้เราต้องได้ ปฏิบัติตามคําสอนของรถตถาคตคือพระพุทธเจ้านั่นเองส่วนการที่เราจะเฮ็ดเพื่อเข้าถึงคุณธรรมดังเก้าวด้วยวิธีการอื่นๆเส้นการํำระล้างด้วยน้ำหรือว่าด้วยวิธีบวงสวงอ้อนวอนเป็นตน้นหาแม่นเป็นลักธรรมในพระพุทธศาสนาบอเพราะว่า บดายไซสวิธีทางเข้าถึงคุณธรรมเหล่านั้นเนื่องจากการกระทําดังกล่าวเป็นประเพณีหรือวัดปฏิบัติของรัฐอื่นซึ่งถือว่าวัตถุวัดนะพุท,ทธท่นในกายนอกมาส่วยเหตุให้บุคคลให้เข้าถึงคุณธรรมซึ่งเป็นความสำคัญพิษสำหรับพระพุทธศาสนาถือว่าความบริสุทธิ์หรือบ่ บริสุทธิ์เป็นของจำเพาะตนผู้อื่นจะเหตุบุคคลอื่นให้บริสุทธิ์หมดจดหาบา่ได้นั้นจึงว่าการที่อาจจะเข้าถึงเขาต้องได้